โอ้ สวัสดีปีใหม่ครับ เพื่อนๆ มื้อนี้มาส่งท้ายปีวันที่ 3 มกรา <laughs> ส่งท้ายปีใหม่ พาเพื่อนเบิ่งสภาพ หลังจากปีใหม่ผ่านไป วันนี้มื้อสุดท้ายที่มีอุโมงค์ไฟเนาะ ยายชม อยู่ใส่ยายชมอยู่ต้น ไป
สวัสดีค่ะ
มันจะบ่ค่อยมีคนละเอา ไปย่าง ลงย่างไปเบิ่ง
น้องลิน
ไป วง นี่เป็นอุโมงค์ไฟ อุโมงค์ไฟอยู่ ไป ครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งตรงศาลาแสงสิงแก้ว ก็สวยงามไปอีกแบบเนาะ เป็นทางลงจักรยาน ลงเขื่อน ก็มีความสวยงามดี ปิดหน้ากันบ่เห็นละ เอาหน้าออกเลย วัด เซลฟี่บ่ อ่ะใครจะเซลฟี่จังหน่อย หนึ่ง สอง สาม
อีกนิดนึง
ไปย่างกันต่อ <coughs> อากาศดีมันได้ลมบ่แรง วันแรกเนาะ วันแรกลมแรง กระจัดกระจายกันหมดเลย <laughs> คือว่าลมแรงมาก ลมหนาว ก็จะมีของ สินค้าโอท็อป ต่างๆขายนะ แคคตัส โอ้ ตะบองเพชรใหญ่ อ๋อ ลูกใหญ่ งามๆเนาะ ตะบองเพชรใหญ่ เลี้ยงบ่เป็นนะ ถ้าเลี้ยงเป็นนี่ โอ้ สวยอ่ะ ไปเดิน ยี่กระทง เด็กงานจักสาน อำเภอนาบ้า เหล่าพัฒนา ครับนี่ก็เป็นเสื้อมัดหมี่ ลายสวยนะ บ้านบะว่า ผ้ามัดหมี่ เป็นผ้ามัดหมี่
แหมอยากกินก็ไม่บอกเอาตรงๆเลยนะ อ้าวเขามีไอ้นี่อันนี้มันชอบนี่เนาะหรือว่า
อันนี้ไหนว่าลูก
ไหน
พี่เจี๊ยบจะเอานี่ใช่ไหมนี่เอาเชิง
เอาเชิงเหรอคะ
นี่ก็เป็นอุโมงค์ไฟ บนลานทางจักรยาน ที่อยู่ติดกับริมน้ำโขงอีกที่หนึ่ง ไป เดี๋ยวพาไปดูกัน อันนี้ยาวกว่าตัวเมื่อกี้ จืดจืดจืด
ล้างมือก่อนครับวัดอุณหภูมิครับผม
ครับ เข้ามาปุ๊บก็จะเห็นคนนี้ก่อน ชม เนี่ยเข้ามาจะเห็นคน หัวหน้าก่อน ยืนโชว์ยิ้มให้อยู่ ตัวนี้จะลมแรงสักหน่อยนะ ตัวนี้นี่ ตัวนี้วิวสวยนะ งานต่ออีกตัวนี้ประมาณ3 เมตร3 เมตรได้ ไป3-4 วันงานวันนี้เป็นวันสุดท้าย คนเยอะก็วันนี้แต่ไม่เยอะ ก็ต้องจับหมดน้อยวันนี้เก็บอยู่ ตรงที่เราเดินจะเป็นสะพานจักรยานถึงด่านอะไรเป็นของนาฬิกาข้างบนถนนก็เป็นคน ตรงนี้ดีอย่างนี้ลมน้อยลมเบามากแล้วมันก็สูงขึ้นมือสองก็หนักมากเลยลมแรงมาก วันนี้อากาศดีก็จะเสียดายกัน แต่สั่งของทันไหม บรรยากาศสวยใช่มีสีส้มเป็นสีธรรมชาติข้างล่างจะเป็นธรรมชาติเรา สวยงามสวยงามสวยงามครับ เป็นตันให้เป็นตกเล็กเป็นลานเล็กๆลงมา มีซอยเป็นลานเล็กแทรกลงมาตามบ้านเรือนเก่าๆที่เราไว้เป็นบ้านเรือนโบราณ แล้วก็เลี้ยงไว้เรื่อยๆเราทำการรื้อทำเขื่อนอีกที เดินมาถึงครึ่งทางละ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น พื้นที่เล็กเป็นถนนเดินลงไป
พวกที่มาคัดกรองเรา มันอาจจะมีรางวัลให้ แน่เนาะ
ไม่จะได้ดอก มีความบ่อึดกระเป๋า ได้ก็เอาคุณว่าบ่ได้บ่ให้ก็บ่เอา
อยากได้รางวัลไม่ได้อยากได้กระเป๋า
อยากได้เงินผมมากกว่าที่อยากได้กระเป๋า
อยากได้เงินคือกัน
เป้น่ะก็เวลาวันเด็ก
ก็เต็มอันเนี้ย
ฟังไว้เด้อนายกเด้อ <laughs> เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าบ่อยากได้กระเป๋าเด้อปีนี้เขาอยากได้เงิน แม่นนะเงินมันไปซื้อกับข้าวกินได้เลย <laughs> ท่านนายกฟังไว้นะ ส้มจะส้ม ตัวนี้เป็นสีฟ้าสีเงิน ไปเลย ย่างกันต่อ ย่าง เดี๋ยวเอาไปครับอยู่กันแค่สองคนเลยเอาไปเลยสวยๆไหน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 คุณไปเลยหน้าถ่ายเมื่อกี้ ถ่ายธรรมชาติ เวลาจะมาเซลฟี่หน่อย เอาไปถ่ายรูปเองเอาเซลฟี่เองหันหลังไปนู้นจบยืนตรงนี้ไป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 อันนี้ไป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 จากไปนู้น โอเคสวยสวยเดี๋ยวไป มาทำยังไง ยังใกล้เสร็จ ลงได้เลยไม่ได้ตรงนั้นก็สุดแล้วไม่เคยไป ไม่เคยไปสุดแล้วโอเค
เร็ว
มาละ สุดท้ายละ ก็จะถึงปากอุโมงค์ละ ย่างมาไกลเติบกับประมาณ 300-400 เมตร อุโมงค์ไฟนครพนมปีใหม่ปีนี้ก็สวยงามเหมือนเดิม แต่จะอาจจะบ่คึกคักเนาะเพราะว่าบ่มี กิจกรรมหยัง มีแต่ไฟให้เบิ่งเสียงดนตรีก็บ่มี <laughs> ปีนี้บ่ได้โยกบ่ได้ตุ้มตั้มตุ้มตั้มปานใด อ่ะถือว่าดีกว่าบ่มีเนาะ
ไฟดูดมั้ย มันไม่มีหลอด
ดีกว่าบ่มี ตอนนี้เราก็มาถึงปากอุโมงค์ไฟ อันนี้คือซุ้มประตู เทพประธานพร นอนพนมหนึ่งคืน อายุยืน1 ปีครับเอามาเด้อผู้ใดอยากอายุยืนมาเด้อ จริงๆตัวนี้มันก็จะเป็น อัศจรรย์และระเบียงทางวิ่งยาวหลายกิโลเลยครับ ยาวไปเรื่อย จนถึงอุโมงค์ จักรยานอีกทีหนึ่ง นอนนครพนมหนึ่งคืน โอ้อายุยืนอยู่ทางนู้นเนาะ อายุยืน1 ปี อ่ะเอาแค่นี้เราไปเดิน ต่ออีกสักหน่อย ร้านผ้าพื้นเมือง สวยงามครับ ของที่ระลึก นี่ก็จะเป็นขนมและกาแฟ จากเวียดนาม ครับร้านกินเหล้านี่ก็ให้ปิด พวกนี้ก็จะเป็นตึกเก่าๆที่รีโนเวทใหม่ แล้วก็จะเป็นร้านชานมกาแฟ นี่นะ ซื้อขวดซิ่งให้หน่อย ก๋วยเตี๋ยวเต็มโต๊ะ
อันนี้แบบว่า
ไป เดิน
จากร้านเราเป็นร้านนมไทยได้ไหม
หอนาฬิกา อนุสรณ์ของชาวเวียดนาม ครบรอบ 60 ปี วันนี้ก็เดินพาเดินดูงานเนาะ ดูไฟปีใหม่แล้วก็เดินดูถนนคนเดินนครพนม ก็จนสุดแล้วครับ วันนี้ก็ ไปเราสองคนก็ ฝากคลิปอันนี้ไว้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ไว้เจอกันคราวหน้าเนาะวันนี้ขอลาไปก่อน ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย